ไม่ใช่ก็ทำไว้เหมือนกัน ก็ให้คุณนิพนธ์ เจ้าของโรงอัน
อ๋อ ในหมอนิพนธ์ใช่ไหมฮะ
นี่ก็20 ล้านเนี่ย แต่ไม่ใช่เหมือนทบ เป็นมูลนิธิ
ท่านก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเรื่องบวชไม่สำคัญ <laughs> เรื่องฉลองไม่สำคัญ
ก็นั้น
เรื่องภาวนาสำคัญกว่า
ลุงชัย ดูนี่หน่อย ไอ้บอกไม่ใช่นั่นปัจจัย
อ๋อรวมเลยใช่ไหม อ่ะผมมานะ ต้องเขียนกัน
แต่รู้สึกเมื่อคืนเลี้ยงโอนปัจจัยมา 4-5 รอบแล้วใช่ไหม
เท่าไหร่
200,000ครับ
เดี๋ยวถ้าในซองต้อง
200,000 เห็นโยมผู้หญิงโทรมาใครโทรมา
เขียนชื่อย่อ
มาบอกแล้วนะ ไอ้รถนะเรา
ครับ
สั่งเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
เห็นไหมกำลังติดเครื่องอุปกรณ์การแพทย์
ที่ในซองเขียนชื่อย่อแล้วก็จำนวน
อ๋อ
3 เดือนเขาจะเอาขึ้นมาให้
อ๋อสาธุครับ
จ่ายไปแล้วนะ2 ล้าน
อ๋อครับ
เอาเงินกองทุนดอกบัวออก
ช่วยกันช่วย
ครับ
มูลนิธิวัด แก้ไขโรงพยาบาลเขาบอก
อันนี้โอเคนะอันนี้ก็เขียน
แวะที่นะครับ
ถ้าเป็นซองต้องเขียนชื่อย่อ
แม่มาบอก แต่ละ
เขียนแล้วก็
คุณแม่อยู่สาย
เดี๋ยวเราแยกกัน
คุณแม่เตียงอยู่สาย เอาวางไว้ละลุกวางไว้ละ คุณแม่เตียงมันนี่ ลุงชัย นี่โรงพยาบาลท่าบ่อ
อ๋อสวัสดี
โอ้ยปวดขา นั่งโดดหลายอ่ะ
หลวงปู่ครับขอพรให้ลูกสาวหน่อยครับจะขอทุนไปเรียนอเมริกา
ไปอะไร จะเป็นอาจารย์เหรอ
เอาไงลูก
เอาอัน คุณแม่มีลูกด้วยเหรอ
มีครับ เมียยังไม่บอกเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้บอก
มีอยู่ครับสองคนครับ
สองคนแล้ว
เมียสองเราเมียสอง
นี่จะบวชเลยเหรอเลยเหรอ
ก็
แล้วแต่
แล้วแต่ดวงวาสนา
โอ้นึกว่าจะบวชเลยสละทั้งโลกให้มันหมดเลย
เอาบวชกรุงเทพครับผมไม่ขึ้นมาที่จังหวัดเลย
อัน พรอะไร
ถ้าอยู่ในซองนับแล้วก็แยกออกมา
ยะถาปาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง
จะได้เดี๋ยวมันย่อน จดยอดแล้วก็แยกนับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ไม่รวมกับที่จะนับ
อิชิตังปฏิตังตุมหัง
จะได้ไม่ซ้ำ
ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยโควินัสสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขั คณะของคุณวรชัยเขาไปนอนหาเสื้อ
อ๋อ
ถ่ายทอดสดไลฟ์สด
เข้ามาใกล้ๆนี้เลย
ไลฟ์สดไปทั่วโลก
เข้ามาเลยใครจะวางผ้าทอดผ้าเข้ามา
เอาอันสุเมธว่าคำถวายเลยลูก
ครับ
ได้
ไม่มีที่หลวงปู่
ว่าปากเปล่าเลยนะไม่มีไมค์
ปากเป่าเลยปากเป่าเลย ไม่ต้องใช้เครื่องเสียงหรอกมันดัง
งั้นพวกเรากราบพระพร้อมกันก่อนนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทสีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะธัมมะนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา มิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปดานิสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ว่าคำถวายกฐินเลย
ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ผมเป็นด็อกเตอร์ แต่หลวงพ่อไม่เรียก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังพันเต
อิมังภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะ
กะฐินะ
จีวระ
จีวระทุสัง
จีวระ
สังฆสะ
ได้
โอโนชยามะ
ได้บอกแล้ว ว่าจะเห็นทำเงียบๆนะ
สาธุโนภันเต
คน
สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง
สะปะริ
กะฐินะทุสัง
กะฐินะทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาเตตวา
ปฏิคันเหตวา
จะ
จะ
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กะฐินัง
กะฐินัง
อัฏฐระตุ
อัฏฐรตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และเมื่อรับแล้ว
และเมื่อรับแล้ว
ขอจงกราน
ขอจงกราน
ใช้กฐิน ด้วยผ้านี้
ใช้กฐินด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
เอาตัวนั้นออก เอาตัวนั้นออก
ขึ้นไปเลยขึ้นไปถวายด้วยกันเลย